เอาจริงๆนะ หนูว่าไปเดินจตุจักรบ่อย โซนแบบสัตว์เลี้ยง น่าจะเป็นอ่างเลี้ยงปลาทอง แต่จะเป็นแบบว่าอ่างขนาดเล็กไว้เพาะพันธุ์ไข่ปลาเขาเอาไข่ปลาทองใส่นี้แล้วก็กิน พูดเล่น
ด้วยทรงมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไรคะ
เหมือน accessory ที่แบบเอาไว้ตั้งกับฐานแล้วก็ส่องกระจกเป็น feel minimal
อุ้ยมีเนมอล
ใช่เพราะห้องพี่ชอบมี
อยากชวนเธอไป เจอตัวจริงกันสัก
สวัสดีค่ะ ฟิลลิ่ง VENITA นะคะ ลูกสาวพี่ฮิม
สวัสดีค่ะ ปอย VENITA ค่ะ สวัสดีค่ะชัยนา VENITA ค่ะ ส่วนคนนี้ก็จะเป็นพี่ปอย คนนี้ก็จะเป็นฟิลลิ่ง
เจอกันอีกแล้วค่ะกับ
พวกเรา VENITA รุ่นสองค่ะ
เย้
ทำไมเราถึงตัดสินใจเปลี่ยนสมาชิกวงล่ะปอย
คืออย่างนี้ค่ะ เราอยากจะแบบว่าเปลี่ยนวง VENITA ให้เป็นแบบศูนย์รวมตัวแม่
ไม่จริงค่ะ พี่รู้ว่าหนูทำไมถึงอยากเปลี่ยนวงเพราะหนูอยากสวยสุดในกลุ่มใช่ไหมล่ะ
เป็นคุณพ่อแบบหนุ่มวัยหนุ่มนิดนึง
มาดูลูกว่าลูกลูกถ่ายงานนะมีใครจะมาจีบหรือเปล่า
ครั้งก่อนเรามาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งก็มาเล่น challenge เกมวงเล่า
มันเป็น strategy ถ้าหนูโดนพวกเราก็ต้องโดนด้วย
รอดตัวไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
รอบนี้มีทำโทษไหมคะ
ไม่มี
โอเคค่ะ
สบายสบายง่ายแต่ก่อนจะไปเล่น challenge มีผลงานอะไรมาฝาก
คราวนี้เราก็มีนะคะ
มีโบ
พี่รู้ได้ไงว่าหนูจะเล่นมา
วันนี้นะคะก็เพลงซิงเกิลที่ สอง ของ VENITA นะคะ ชื่อว่าเพลง Video Call คนในจอนะคะ ก็มี เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะคะ สามารถทุกคนไปติดตามได้ค่ะ
อยากชวนเธอไปดูหนังเจอตัวจริงกันสักครั้งเธอจะว่างบ้างหรือยังรู้ไหมว่าฉันก็ยังรอ อยากชวนเธอไปดูหนังนั่งติดกันสักครั้งฉันอยากขอ
เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ contrast กับเพลงแรกมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเพลง feel แบบว่าตอนแรกไม่กลับไปแล้วค่ะ ตอนนี้อยากชวนเธอไปดูหนังก็จะเป็น feel แบบอ้อนง้อ
ไม่อยากเจอแค่แบบในโทรศัพท์ในวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เขาแบบมาดูหนังข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นสไตล์เพลงแบบว่าจะช้ากว่าเพลงที่แล้วหน่อยค่ะ แล้วก็จะแบบฟังง่ายกว่าฟังสบายๆ ฟังได้เรื่อยๆ ค่ะ เป็นเพลงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวิดีโอคอลคนในจออ่ะแน่นอนว่ามาตู้ซ่อนหมียังไงก็ต้องทำ challenge วันนี้เรามี challenge มาเป็น challenge แบบมหากาพย์ของช่องเรา ถ้าใครดูตู้ซ่อนหมีกันมาตั้งแต่สมัยโควิด แน่นอนว่ายังไงก็คือรู้จัก challenge นี้เป็นอย่างดีและไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้ว
เป็นปีมหากาพย์ด้วย
มหากาพย์
หนูขอเดาเติมเนื้อเพลงเหรอ
challenge ในวันนี้คือ challenge ทายของ
อุ้ยนานจริงอันเนี้ยนานจริง
อ๋อ อันนี้ยังไม่เคยเล่น
ใช่ทายของ
จริงแม่นานจริงนานจริง
มันมีมาทั้งหมด เจ็ด อี พี แล้ว มอสยังไม่เคยเล่นไชน่ายังไม่เคยเล่น เดี๋ยวไปฟังกติกากันก่อน กติกาง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวพี่จะมีของให้ ของมันจะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละ แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยเห็น เราจะมีเวลาให้ หนึ่ง นาทีในการแบบหยิบจับเล่นมันยังไงก็ได้ ให้ทายว่าของสิ่งนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไร พอหมดเวลาแล้วแต่ละคนต้องตอบ จะตอบเหมือนกันก็ได้หรือจะตอบไม่เหมือนก็ได้ เพราะถ้าตอบเหมือนกันคะแนนก็เท่ากัน
เออ
ตัวใครตัวมันนะ ถ้าตอบถูกก็จะได้คะแนนไป ไม่แน่เอาจริงนะของที่เราไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาอาจจะรู้ได้
ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้เลยก็ได้
เข้าใจกติกานะคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยค่ะ
เริ่ม
อยากชวนเธอไปดู เจอตัวจริงกันสัก
หนูแล้วค่ะรู้ละไม่ต้องดูเลย หนูอ่ะอายุแค่สิบเก้าปี หนูจะรู้เลยว่าอันสิ่งนี้มันคืออะไร
โอ้ my gosh
เธอคุ้นเหรอมอสเธอนั่ง
หนูคุ้นมาก
หนูก็คุ้นคุ้นอ๋อ
เอาละ
หนูรู้ละ
เออทำอาหารไหมคะ หรือว่าของเล่นเด็กหรือเปล่าคะอุ้ยทำไมมันแปลกขนาดนี้หนูไม่เคย
ไม่นะไว้ไว้ไว้นี่นี่ไว้นี่นี่
จริงๆหนูก็แบบรู้ตั้งแต่หยิบออกมาจากถุงแล้วจริง
ถ้าเรารู้จริงเราก็ไม่ต้องยังไม่ต้องบอก ให้เขาตอบก่อน เออ
ขอสัมผัสบ้างได้ไหมคะ
คือเรารู้สึกว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันมีความแบบมันมี texture ตรงนี้เหมือนมันจะทำให้ทุกให้ให้ของที่เข้าไปอยู่เป็นชิ้นเล็กลง
ฟันปลอม
เออเหมือนฟันปลอมเลยอ่ะ อ๋อเนี่ยฟันปลอมใส่อย่างนี้ฮะแล้วอย่างนี้
หรือมันเป็นที่ที่ใส่ฟันปลอม
ที่พิมพ์ฟันหรือเปล่าคะ
เออมันเหมือนที่ใส่ฟันปลอมนะพี่นุ๊กแต่พูดเลยว่าไม่เคยไม่เคยเห็น
จริงไม่ไม่เคยหนูว่าหนูรู้
หรอ
คือมันง่ายมาก มันอาจจะเหมือนฟันนะ ฟันปลอม แต่มันไม่ใช่ ไม่ให้ก็ได้ใช้กับเครื่องครัว
ที่แรกพี่คิดว่าเป็นแบบที่คั้นน้ำส้ม
อืมใช่ไหมหนูก็คิดอย่างนั้น หนูคิดว่าอาจจะเป็นที่แบบปั๊มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไหมคะ ให้มันเป็นทรงสักทรงหนึ่ง
แต่มันเป็นพิมพ์แบบติดกันเลยเนาะเรารู้สึกว่ามันเหมือนปากพี่มันจะใช่
อาจจะคิดเหมือนกันก็ได้
อุ้ยเป็นไปได้ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวให้มอสตอบก่อนดีกว่า
หนูว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้ my god
สามารถเสียบปลั๊กได้ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้ my god
สามารถเสียบปลั๊กได้
ตรงไหนคะ
ข้างๆสักมุมหนึ่งอาจจะแบบดึงออก ตรงที่เสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะเป็นแบบเอาไว้ทำเบเกอรี่ไหมคะ มันเอ้ยปั๊มโดนัทหรือเปล่า
อ๋อทำเกี๊ยวปะสมมุติเอาแผ่นเกี๊ยว
ใช่หนูว่ามันเกี๊ยว
ใส่แล้วทำงี้
ใช่
มีปะ
ตรงนี้ก็เป็นกุ้งกับหมูเลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เกี๊ยวค่ะที่ทำเกี๊ยว
ด้วยความที่เราเป็นแม่ครัว พวกอุปกรณ์ทำอาหารสมัยใหม่ มันจะมีความแบบลูกเล่นเยอะ คิดว่าเป็นที่ตัดไข่ค่ะ ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเอาไข่ต้มวางก็
เป็นไปได้
พี่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าถ้าตัดลงอย่างเงี้ยไข่คือ
ฉันรู้สึก
ละเอียดแหลกละเอียด
เป็นที่หั่นอะไรสักอย่างก็แบบผลไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบส้มแบบมะนาวอะไรอย่างเงี้ยบีบอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงไว้หั่น
เอาไว้คั้น
ตกลงจะหั่นหรือคั้นคะ
ทำนองเดียวกันเพราะว่ามัน
เดียวกัน
กับ สรรพคุณได้หลายอย่างแล้วแต่เราจะใช้
ขอสักหนึ่งอย่างค่ะ
เอาไว้คันแล้วกัน
ที่ทำเกี๊ยว
เป็นนวัตกรรมที่ทำเกี๊ยวนะจ๊ะตอบมาเหมือนกันทั้งคู่อันนี้คิดเหมือนกันนะ
เรามีความรู้สึกว่ามันอยู่ในครัวนั่นแหละอันเนี้ยเราก็ไว้ใช้ทำเบเกอรี่ใช้ทำเบเกอรี่พอดูจากรูปทรงมันอาจจะเอาไว้พิมพ์พาย
เป็นที่เป็นพิมพ์ของพายใช่ไหม
หนูว่ามันเป็นที่พับเกี๊ยวซ่า
หนูคิดเหมือนพี่แม็กเลย
อ่ะเราคำตอบเหรอ
ไม่ลอก
อ่ะดี
หนูคิดเหมือนพี่แม็กเลย
อ่ะเราคำตอบเหรอ
ไม่ลอก
อ่ะดีๆมันดูมันดูมีความเป็นไปได้อะ
หนูก็คิดเหมือนกันค่ะพี่ว่ามันคือที่แบบพับเกี๊ยวซ่าเหมือนกัน
อุ้ย
กลับมาที่ไชน่าค่ะ
แต่หนูว่ามันมีความเกี๊ยวหรือเปล่าคะ อันมีค่ะมันคือแบบที่ทำเกี๊ยวหรือเปล่าคะแบบเอาแป้งแบนๆอะไปใส่แล้วเราก็เราก็ใส่ไส้แล้วเราก็ อย่างนี้
เกี๊ยวซ่าค่ะ ทำเกี๊ยวซ่า
ทำไมเธอรู้อ่ะ
หนูจำได้ว่าตอนป สี่อ่ะแบบเขาแบบให้ทำอะไรประมาณนี้พี่
มันคือที่ทำเกี๊ยวซ่าจะทำเกี๊ยวก็ได้เหมือนกันก็คือเป็นแผ่นแป้งเกี๊ยววางแล้วก็เอาไส้วางแล้วก็ปั๊มลงมา
ต้องบอกก่อนว่าเราถนัดทำอาหารไทยนะคะเราไม่ทำถนัดอาหารต่างประเทศก็เลยไม่ค่อยรู้ เออ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมลืม
รู้ เดี๋ยวขอตอบทีหลังเลย
อุ้ย มันเป็นกาว
อุ้ยอันนี้ยากอ่ะอันนี้เป็นหิน แสดงว่าต้องแปะข้างฝา
อุ้ย อันนี้ออกได้
ไม่อีบีทำพัง
มันเหมือนที่แคะหูตอนเด็กๆอะพี่ที่มันแบบเป็นทรงแบบนี้แล้วมันก็แบบมีไม้ออกมาแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ไหมขัดฟันหรือเปล่าลูก
วิธีแกะขวดแบบ เบียร์หรือเปล่าคะ
แต่ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าเป็นที่แกะขวดเบียร์มันน่าจะแข็งกว่านี้จากผู้เชี่ยวชาญที่เขาเคยวิเคราะห์กันมาไม่ใช่
อ๋อ
พี่อันนี้ยากนะเนี่ยคือมันมันมันเหมือนจะใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แบบอะไรอะ
เออ
แต่แต่อะไร
อ่ะนะคะอันนี้เป็น สาม เอ็ม หนูคิดเลยว่าเราต้องลอกอันนี้ก่อนแล้วก็ไปติดผนังใช่ไหมพี่พอมันติดผนังเสร็จปุ๊บเนี่ยลองกดดูนะ ลองกดดูนะ
แปลก
อืมมันมีแหลมๆตรงนี้ด้วยนะคะ
อุ้ยเสียวเล็บอ่ะ เดี๋ยวเล็บเราหักเดี๋ยวพ่อทำเอง
กำลังคิดว่าถ้าสมมุติว่าแป๊บนึงนะถ้าติดกับผนังอย่างเงี้ยเอาไว้ทำอะไรเกี่ยวหรืออะไร
มันยกได้ปะยกขึ้นยกลง
หรือว่าจะติดอย่างนี้ติดกับพื้นอย่างนี้ก็ไม่รู้ไว้ทำอะไรอีก
ถ้ากดอันนี้อ่ะทุกคนถ้ากดอันนี้ลงอันนี้จะออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยแต่อันนี้มันคือติดเนาะเอาละไม่ใช่ละ
จริงๆน่าจะเหมาะกับฮิมเนาะเออแบบบ้านฮิมน่าจะได้ใช้ประโยชน์
อุ้ยของเล่นเด็กไงพี่
ไม่ดี
แต่ตรงเนี้ยมันหมุนได้ด้วยนะแสดงว่ามันไม่ได้แบบล็อกอย่างเดียวอะ
มันเอาไว้ติด
เนี่ยมันหมุนได้ด้วยแสดงว่ามันไม่ได้ล็อกอย่างเดียวอะ
อันเนี้ยมันมีความแบบรูปตีนสัตว์นะว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์
อุ้ยไม่รู้เลยอะ
แหว่ง
หนูว่าเป็นที่ล็อกถุงอะพี่หนูว่าเป็นที่ล็อกถุงอะพี่ถุงแบบสมมติว่ามันมีห้อยใช่ป่ะบางทีอาจจะแกว่งออกหรืออะไรเงี้ยล็อกเอาไว้อะไม่ให้มันกระเด็นอะมันได้สองอย่างอะหนูว่ามีคนล็อกถุงกับล็อกเชือกปลอกคอหมา
จะเอาเป็นปลอกคอหมาหรือว่าจะเอาเป็นถุงดี
ปลอกคอหมา
มันน่าจะเอาไว้ห้อยถุงค่ะ
ทำไมเขาไม่เอาถุงพับแล้วก็เก็บ
เดี๋ยวนี้นะคะเขาจะมีอย่างเยอะมากที่ไว้แปะกับตู้นะคะแล้วก็แบบเอาห้อยใดๆเพื่อแบบว่าหยิบง่ายไม่ต้องมานั่งพับเสียเวลา
ของของเล่นเด็กหรือเปล่าคะ
เล่นยังไงถ้าเป็นของเล่น
อย่างนี้ค่ะแบบฝึกกล้ามเนื้อมือ เป็นมายากล
ฝึกให้แบบ
ว่ามันน่าจะเอาไว้ติดให้สงสัยเล่นๆค่ะ
อุ้ย
คืออะไร
เนาะ
ใช่
อุปกรณ์ห้อยถุงทำไมเขาไม่เอาถุงพับแล้วก็เก็บ ใช่เพราะว่ามันจะหยิบสะดวกกว่าที่เราพับเก็บเพราะฉะนั้นใช้หน้าอย่าตอบเหมือนพี่กับพี่นุ๊ก
ผมว่าที่แขวนผ้าเช็ดตัวไปอันนี้อันนี้ที่แปะผนังอ่ะแปะข้างเดียวเราเอาออกมาก่อนเอาผ้าเช็ดตัวใส่เข้าไปหนีบกลับไป อ่า
เป็นไปได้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 
ที่ห้อยของห้อยแบบเอาอันนี้ออกอ่ะอ๋อเอางี้ดีกว่าที่เป็นสายสายสายคล้องเอ่อที่เก็บสายอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นสายเตารีดสายไดร์เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเคยหนูเคยทำอย่างนี้ใช่ปะหนูเคยติดอย่างนี้อยู่แล้วหนูก็ไปพันพันพันอะไรสักอย่างหนึ่งที่ห้อง
อาจจะเป็นแบบพวกสายแบบสายชาร์จมือถือ
ใช่อะไรอย่างนั้นน่ะที่เอาไว้เอาไว้เก็บสาย
ที่ล็อกกลอนประตูสำหรับเด็กก็คือเป็น feel แบบว่า
ติดคนละฝั่ง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกลอนประตูให้เด็กแบบไม่สามารถเปิดได้ หนูมาเวชิงมั่วค่ะ
หนูกินอะไรเข้าไป ทำไมหนูคิดได้
ล็อกตู้และลิ้นชักสำหรับกันเด็กจริงๆกันเด็กเปิด อ่า
อ๋อ
นึกออกไหมแปะไว้สองฝาแล้วก็พอเราปิดตู้เสร็จเราก็ล็อกไว้เพราะว่าเวลาเด็กเล็กๆอะเขาเปิดตู้อะมันจะงับมือใช่
ที่บ้านผมใช้ใช้นวัตกรรมนี้
หนังยาง
ถูก มันจะเป็นจุกๆนี้แล้วก็หนังยางรัดรัดแน่นๆ
ไม่ให้ลูกเปิด
ไม่มีทางเปิดได้
นี่แต่ว่าร้านข้าวแกงส่วนใหญ่เขาห้อยถุงกอบแก๊บกันนะ
ลองเอาไปห้อยดูค่ะว่าได้กี่ถุงลองดูค่ะ
หนูคิดว่าอ๋อยังยังยัง
เอาแล้วน้องคนนี้
ทำไมมันคล้ายๆกันหมดเลย
ขอดูก่อนนะรู้เลยค่ะรู้แต่อันนี้มันคือติดเนาะเอาละไม่ใช่ละตอบเลย
อุ้ยหู
โน่หนูใช้เวลาแต่งหน้าหรือเปล่าแต่งหน้าหรือ
มันเหมือนหูอะค่ะ
เออน้องมันไปหู
มันเหมือนปลอกกุญแจรถอะ
ตอนตอนแรกก็คิดแต่
แต่มันไม่น่าจะธรรมดาขนาดนั้นปะ
ครอบหูมีความเป็นไปได้นะขออนุญาตนะคะ
พี่ช่างแต่งหน้าจะมีแบบนี้เป็นซิลิโคนสีใสเอาไว้เกลี่ยรองพื้นค่ะพี่ช่างแต่งหน้าจะมีแบบนี้เป็นซิลิโคนสีใสเอาไว้เกลี่ยรองพื้นคิดว่าอันนี้ไม่น่าใช่
ทีแรกคิดว่าเอาไว้กันหูแล้วก็สเปรย์หรืออะไรหรือเปล่า
โอ้ใช่ว่าเป็นไปได้
ตอนแบบขึ้นเครื่องบินนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่มันดัดอีสันดานนี่หลายรอบแล้ว
ฮัลโหล ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
เฮ้ยแต่ทรงมันได้เด้อดูดิดูดิดูดิ
เออมันเป็นทรงหูแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ ใบหูเราหรือเปล่า
เอ้ยเวลาย้อมผมไงเอาไว้กันเวลาย้อมผมเลย
เออ
หนูว่าใช่เอาเอาตอบเลยไหมคะ
ได้ได้ไม่
เอออันนี้คิดว่าน่าจะง่ายแล้วก็น่าจะหาคำตอบได้แบบหลายอย่างแต่เพราะว่าหนูคิดมาเห็นปุ๊บหนูรู้เลยรู้แล้วค่ะรู้ละไม่ต้องดูเลย
รู้ขอตอบทีหลังเลยรู้เลยค่ะ
แต่ก็พูดไม่ได้ให้คนอื่นตอบก่อนละกัน
หรือว่าจะเป็นอย่างนี้อมอสพนมมือรดน้ำสัง
ค่ะเป็นรถสังซิลิโคน
เฮ้ยมันคือมันจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะ
หรือว่าเป็นนี่หมูนี้มัน วาย ทู เค headphone แบบอย่างนี้ วาย ทู เค
เอาจริงๆนะหนูว่าไปเดินจตุจักรบ่อยโซนแบบสัตว์เลี้ยงน่าจะเป็นอ่างเลี้ยงปลาทอง แต่จะเป็นแบบว่าอ่างขนาดเล็กไว้เพาะพันธุ์ไข่ปลาเขาเอาไข่ปลาทองใส่นี้แล้วก็กิน พูดเล่น
ที่ครอบหูแล้วกันนะคะครอบเพื่อแบบว่ากันเสียงรอบข้างรบกวน
ที่รองรถเข็นเด็กค่ะเพราะพี่ใบอะไปร้านเด็กแล้วก็เป็นอะไรเกี่ยวกับเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารถเข็นอะเอ่อล้อมันลื่นมันก็ต้องมีอะไรที่มันฝืดๆอะไปยัด
อ่าที่กันลื่น
เพราะว่าเราอะเลี้ยงเด็ก
เด็กเด็กอะไร
ลูกกอก
ที่ปิดหูไม่ให้โดนสีย้อมผมค่ะ
เออยาวอยู่นะเออ
หนูว่าไปลองเมาหนูว่าไปลองเมา หนูเห็นว่าเมาส์มันข้างล่างอ่ะมันจะชอบมีแบบอีรูอะไรเล็กๆอ่ะเอาไปเสียบเพื่อให้มันแบบมั่นคงกับเมาส์แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ใช่ป่าวะช่างมันเถอะมันตอบไปแล้วอ่ะ
หนูว่ามันคือที่ใส่กุญแจรถอ่ะมันมีความแบบกิมมิกด้านในอย่างนี้นะ
ง่ายขนาดนั้นหรอเชื่อพี่
หนูว่ามันคือชามค่ะชามเด็กเป็นชามในตัวแล้วก็สามารถป้อนเด็กได้อย่างนี้เลยค่ะ
งั้นงั้นงั้นพี่ถามว่าตรงนี้เขาจะเอาไว้ทำอะไร
เอาเอาไว้จับนี้ค่ะ
ฮะ สำหรับแม่ที่เล็บยาวนะคะ
อ่าของฮิม
เหมือนกัน
เหมือนเป๊ะเลย
ผมลอกเลย
จับความร้อนอะพวกกระทะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จับกันร้อน
ใช่
มีสิ
ที่ข้อหูค่ะไว้ป้องกันเสียงค่ะหรือว่าแมงวันไม่ให้แบบอะไรเข้า
เข้าหูเด็ก
เด็กเด็กอีกแล้วโทษนะเด็กหูขนาดนี้เลยเหรอ
ถู ครอบหูค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับการเสียงรบกวนแต่เป็นการครอบหูเวลาที่เราย้อมผม นี่อันนี้เขาจะมีสองข้าง นี่นี่ไง for hair dyeing เลย
อ๋อ
มันไม่ให้เลอะหูไง
เลอะค่ะ ใช้ถุงพลาสติกดีสุด
นี่ปะ
ใช่
บีขอโทษนะ
เหมือนตือโป๊ยไก่ปะ
เพราะว่าหลายคนเจอปัญหาย้อมผมใช่ไหมถ้าย้อมเองอ่ะไม่ได้ไปย้อมที่ร้านอ่ะ
อ่ะชีเริ่มไปร้านเสริมสวยละ
ข้อนี้ถือว่าลุกได้หนึ่งคะแนนค่ะ ของสิ่งนี้ระมัดระวังอย่าแบบไปกดอย่าไปทำอะไรให้มันแบบรุนแรงอะไรกับมันเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะคะ
เออ
ยังไงอ่ะพี่ใบทำอะไรได้บ้าง
จับเปิดดูได้แต่ว่าจับด้วยความ
มันไม่บึ้มใช่ไหม
เออความเบามือ
ผมรู้แล้วว่าคืออะไร
เอาเว้ยอ่ะให้เป็นเร่งหน่อย
พี่ไม่บอกด้วย
บุหรี่ไฟฟ้าปะเนี่ย
มันเอามาทายได้เหรอคะผิดกฎหมายนะคะ
อันเนี้ย สาม เอ็ม ก็คือวางอันถอดถอดยังไง
แล้วเวลาเก็บก็คือเอามาวางบนแท่นป่ะ
นี่แท่นวางนะ
คิดว่าเป็นที่ป้องกันตัวใช่ไหมคะหนูคิดหนูมั่นใจเพราะหนูก็เคยเห็นอะไรประมาณนี้อยู่เพราะอันนี้มีมีดด้วยค่ะ
มันเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนมันเปิดด้านน่าจะเปิดได้สองฝั่งมั้งคะเธอลองเปิดอีกฝั่ง
ได้ได้
ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงเฮ้ย
ลูกวีดหรอ
อันนี้เป็นไอ้นี่ค่ะใบมีดมั้งคะ
อุ๊ยหรือว่า
เอาแล้ว
เธอทำงานร้านขายของ ทำไมเธอรู้พี่มันเหมือนเป็นมีดอ่ะแล้วก็แบบอีกฝั่งหนึ่งมันเหมือนเป็นที่ดับอ่ะ
อันนี้มันมีมีดอยู่ตรงนี้นะคะเล็กๆข้างในนี้ก็เป็นเหมือนมีไฟเล็กๆอุ้ยพี่ไม่ช่วยหนูเลยเหรอคะ
พี่หินให้นี่มันมี สาม เอ็ม ด้วยนะต้องแปะ
ตอนแรกหนูนึกว่าแบบเปิดมาปุ๊บมีไฟฉายปะวะอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไฟฉายเหมือนไฟแช็กอะเหมือนรู้ไฟแช็กอะ
อย่างเงี้ยเขาใช้อย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะหมุนเพื่ออะไรถูกไหม
ที่ผ่าฟันคุดที่ผ่าฟันคุดไหมขัดฟันหรือเปล่าลูกหมอ
หนูคิดว่าเป็นที่ป้องกันตัวค่ะอาจจะมีวิธีถอดแต่หนูไม่กล้าเพราะพี่เขาบอกว่าห้ามซนไม่จะมีวิธีแบบปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ เป็นไปได้หนูเห็นในซีรีส์นะคะ
เมื่อกี้ไปร้านอะไรมานะร้านเด็กร้านเสริมสวยอันนี้น่าจะเป็นร้านอุปกรณ์ช่าง
ใช่ฉันก็ว่าฉันว่างั้นแหละ
ก็ว่างั้น
หนูเห็นเป็นสแตนเลสหนูจะนึกถึงพวกแบบเวลาไปแคมปิ้งอารมณ์แบบมันเจอหญ้าหรือเจอเชือกอะไรต้องตัดอ่ะมันมีฝั่งหนึ่งที่มันตัดได้อีกฝั่งหนึ่งหนูไม่รู้ว่าทำอะไรอาจจะเป็นแบบมีคมที่มันเป็นแบบเช่นเราซื้อแบบกระป๋องปลากระป๋องเงี้ยแต่ต้องกินบนแคมป์อ่ะเจาะรูมันแล้วก็หมุนเป็นเหมือนเข็มอะที่เจาะลงมา
อ่ะอุปกรณ์พกพาสำหรับแคมปิ้ง
หนูตอบเลยนะเนื่องจากที่หนูอ่ะดูหนังบ่อยแล้วเวลาหนังที่มีตัวร้ายจับตัวประกันไปแล้วเขาติดระเบิดอะพี่มันจะต้องเลือกตัดระหว่างสายแดงหรือสายเขียว หนูว่าเป็นที่ตัดสายระเบิด
ที่ตัดสายระเบิด feeling ต่อมาแล้วว่าเป็นที่ป้องกันตัวแบบพกพาใช่ไหมอ่ะก็อาจจะแบบมีใบมีดมีอะไรกดถอดออกมาได้
ส่วนหนูหนูคิดว่าเป็นกรรไกรไฟฟ้าเออมันมีจริงปะวะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอีคมๆอ่ะอาจจะใช้ตัดอะไรแบบอย่างเงี้ยฉับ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  ส่วนอีฝั่งเนี้ยอีฝั่งรูอะรูเนี้ยน่าจะเป็นเอาไว้ชาร์จอิงมาจากมือถือรุ่นโนเกียสองสามหนึ่งศูนย์
อันนุกตอบว่า
เอาไว้ตัดเชือกค่ะ
ตัดสายไฟกับตัดเชือก
เชือกเพราะว่าเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดเชือกเวลาที่เราโดนจับตัวไป
เดาแล้วกัน
เออ
เอาไว้ป้องกันตัวแล้วกันค่ะด้านนี้มันดูมีไฟอ่ะเหมือนเลเซอร์อาจจะเป็นเลเซอร์ก็ได้หรืออาจจะเป็นไฟ something แล้วอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นแบบใบมีดแต่แบบมันน่าจะตัดได้หลายอย่างแต่แบบน่าจะตัดใจหนูจากคุณไม่ได้อะไรเงี้ย
คนนี้
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
ที่ตัดใจจากเขาค่ะที่ตัดใจจากเขาค่ะ
น่าจะตัดใจหนูจากคุณไม่ได้
เป็นที่ตัดใจจากเขาอันนี้คือคำตอบเลยนะคะ
ผมดูรีวิวมาเยอะผมก็จะซื้อไว้เหมือนกันมันเป็นที่ติดไว้ในรถเอาไว้เวลา ฉุกเฉินช่วยตัวเองให้รอดเช่นจมน้ำอันนี้ไว้ตัด belt แล้วก็อันเนี้ยเอาไว้จิ้มกับกระจกแล้วกระจกมันจะแตก
น้องหน้าตาไม่เชื่อ อุปกรณ์ช่วยเอาตัวรอดในรถยนต์จริงๆจ้า อย่างเช่นเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วรถติดแบบไม่สามารถเออดึงสาย belt ออกไม่ได้รถจมน้ำอย่างงี้ใช่ไหมคะฝั่งที่เป็นมีดมันไว้สำหรับตัดเชือก belt ตัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ส่วนไอ้ด้านที่เป็นรูกลมๆอะค่ะมันคือทุบแล้วกระแทกไปที่กระจกแล้วมันทำให้กระจกแตก
สมมตินี่เป็น belt ใช่ไหม
มันจะมีร่องเข้าไปใช่ป่ะ
เนี่ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ไม่รู้พี่ไม่เคยตัดสาย belt ตัวเองเลย ก็ก็ไม่อยากไม่อยากไม่อยากลอง
ข้อสุดท้ายนะคะถ้าใครรู้วันนี้ก็ตอบคนสุดท้ายเหมือนเดิม
อุ้ยคุณคุณ
นี่ไง
ปีกกีตาร์
รู้รู้ค่ะอันนี้ รู้รู้ค่ะอันนี้
ให้เขาตอบก่อน
ได้ค่ะ
ฮะ
หนูว่าหนู
รู้แล้วเหรอ
หนูว่าหนูรู้
ทำไมทุกคนรู้ว่า
อธิบายหน่อย
อย่าไปอธิบาย
เอาไว้ใช้กับเออสัตว์ค่ะพี่
ดูทรงมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไรคะ
เหมือน accessory ที่แบบเอาไว้ตั้งกับฐานแล้วก็ส่องกระจกเป็น feel minimal
อุ้ยมีเนมอล
ใช่เพราะห้องพี่ชอบมี
ทุกคนมันเหมือนเป็นอลูมิเนียมที่มีค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะน่าจะประมาณห้าร้อยกรัมเปิดฝาเบียร์หรอไม่ใช่
เอาตรงๆป่ะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้จิตวิญญาณมองมันจะคือมีดหั่น
เอาไว้ใช้กับสัตว์ค่ะ
ปีกกีตาร์
มันจะคือมีดหั่น เห็นไหมน่ะถือมีด อุ้ยอุ้ยเป็นรอยเลยพี่บาย
มันเหมือนเป็นมีดเลยอะคาตานะ
ใช้ในห้องครัวพี่
กระจก
ใช่ น้องเห็นหน้าตัวเองปากแดงมากคิดว่าถ้าเป็นงัดใช่ไหมเออ เออ
เออ
เป็นที่รองอะไรสักอย่างก็ไม่น่าใช่
เออเออส่องกระจกแล้วหนึ่งเออเออ
ไม่น่าใช่ค่อนข้างจะเบี้ยว
อ่ะผมคิดว่าตอนนี้ที่บ้านผมมีอันหนึ่งเป็นของพ่อมันเป็นแบบเหมือนเขาควายอะที่เขาเรียกกัวซาเอาไว้นวดหน้า
ชนะก็รู้แล้วเหรอ
รู้แล้วค่ะ
มันมันง่ายไหม
มันง่ายค่ะ
กำลังคิดว่าความสะท้อนอ่ะมันมีความสำคัญอะไรกับเครื่องนี้ด้วยแหละ
ไม่เกี่ยวหรอกหนูว่ามันอาจจะเป็นที่หมุนน็อตก็ได้หมุนน็อตรถอันใหญ่อะ
กับอีกอันหนึ่งที่ใส่รองพื้นเพราะว่าก็เคยเห็นพี่ๆช่างแต่งหน้าแต่ไม่ไม่ได้ใช้อันนี้ เขาใช้ มือเขา
คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นที่เปิดฝาน้ำมันรถเพราะว่าหนูมีปัญหาบ่อยกับการขับรถเวสป้าแล้วฝาน้ำมันรถอ่ะมันเปิดยากมากหรือว่ามันอาจจะมีอุปกรณ์หนึ่งที่แบบช่วยในการเปิดเพราะว่าฝามันจะมีแบบร่องแล้วเราเอาเนี้ยเสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วก็บิดได้
ที่เปิดฝาน้ำมันรถ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ที่เปิดเบียร์
เปิดยังไงเปิดยังไง
ข้างบนจะเป็นฝาใช่ไหมแล้วมันให้มันติดอย่างเงี้ยแล้วก็งัด
พวกขวดที่เป็นฝาจีบ
ใช่เออใช่นั่นแหละ
เป็นที่ใส่รองพื้น
ที่ใส่รองพื้น
ใส่ผสมสีอะไรเงี้ย
คือหนูอะไม่เคยเห็นวัสดุแบบนี้แต่หนูพอจะรู้ว่าแบบใช่ที่นวดหน้าปะคะที่แบบอย่างเงี้ย
ใครจะไปเอาเหล็กมานวดหน้า
จริงๆเขาจะใช้แบบเป็นหินอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นแบบนวดกระชับอะไรเงี้ยค่ะ
มีดตัดแป้งค่ะแบบตัดปังโกแบบรูปทรงอ่ะบางทีมันอยากได้ฟอร์มนี้
เฮ้ยอ๋อ
เพื่อหั่นแบบเคยปังโกว่าเขาจะใช้แบบ
อ่าอุปกรณ์ตัดแป้งทำขนม
ตอบว่าเป็นที่นวดหน้าค่ะกัวชากัวชา
ยังไงใช้ยังไง
ว่าหนูมีอันนี้อยู่ใช่ไหมคะอย่างอันนี้หนูเคยไปดูคลิปทำกัวชาด้วยใช้อย่างนี้ หรือก็อย่างนี้ก็ได้หรือว่าโหนกแก้วก็อย่างนี้ก็ได้
นุกจำชื่อเรียกไม่ได้อะ
กัวซา
เออกัวซาถูกต้อง ใช่ช่วงนี้เขากำลังฮิตแล้วก็แบบว่าจะเห็นแบบ influ หลายๆท่าน beauty blogger หลายๆคนหรือแบบในทวงทวิตอย่างเงี้ยเขาจะเอามานวดหน้า
ที่กระชับหน้าค่ะ
อุ้ย
ที่นวดเหรอ
อ่าที่นวดกระชับรูปหน้า
มีสิทธิ์เลยอ่ะ
มันมีสิทธิ์
กัวซานวดหน้าค่ะ
กูไม่น่าฉีกเลยที่บ้านผมมีอันหนึ่งเป็นของพ่อที่เขาเรียกกัวซา
นวดกระชับหน้า นวดกระชับหน้าค่ะ
เชื่อพ่อก็ดีแต่แรกแล้ว
ซึ่งโอเคอันนี้มันเป็นการพัฒนามาบางคนใช้หยกบางคนใช้หิน
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็แล้วก็หินก็จะมีหลายสีเป็นแบบสี rose quartz สีดำก็มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็จะมีวิธีนวดต่างๆอ่ะสมมติเราตื่นมาหน้าเราบวมมันก็จะมีวิธีนวดเพื่อให้ของเหลวมันกระจายไปทั่วหน้าให้เลือดลมมันไหลเวียนดีหน้ามันก็จะดูกระชับ
หน้าพ่อลอยมาเลยเชื่อกูก็ดีแต่แรกแล้วแล้วหน้าพ่อลอยมาคือมันกลัวกลัวซาผม
อยากชวนเธอไปดูหนังเจอตัวจริงกันสัก
โอเค อ่ะถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้
นี่รู้สึกว่ามันยากนะแบบของแต่ละอย่างอ่ะมันยากยากกว่าครั้งก่อนๆไหมก็พอๆกัน
ก็ไม่ง่ายไม่ยากค่ะ
กล้ามากเธอได้ตั้งหลายคะแนนนะ
แต่ได้เยอะมาก
สนุกนะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ลุ้นด้วยเพราะเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นเลยแล้วเราก็ต้องคาดเดาว่าเออวิธีการใช้มันคืออะไรดีไซน์อย่างนี้มันทำมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช้จินตนาการ
แต่เก่งมากเลยอ่ะ
ก็ว้าวอยู่นะพี่ใบเอาแต่ละอย่างมา เพราะว่า ห้า อย่างปะไม่ซ้ำกันเลยนะ ไม่ซ้ำหมวด
ไม่สมวดไม่สมวดกระจาย category หน่อย
รู้สึกว่าครั้งนี้มันไม่ธรรมดา มันมีลูกเล่นแล้วแบบมันมีทุกหมวดที่ไปเอามาแบบหลอกทุกหมวดแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเหมือนแบบเปิดโลกดีกว่า
มันเปิดโลกมากเพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยบางอย่างแบบเฮ้ยพอเรานึกถึงเฮ้ยมันก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นจริง ๆ อะไรเงี้ยใช่
ค่ะ ยังไงก็ฝากซิงเกิลที่ สอง ของพวกเรา VENITA ด้วยนะคะ กับเพลง Video Call คนในจอค่ะ ฟังได้ทางไหนบ้างคะฟิลลิ่ง
สามารถฟังได้นะคะที่ YouTube เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment นะคะ แล้วก็ Streaming Platform ทุกแอปพลิเคชันเลยค่ะ อีกทั้งนะคะก็ยังสามารถติดตามพวกเราได้นะคะ
ใน ไอ จี และ Twitter ของ VENITA Official ค่ะ
อ่าก็คือไปติดตามกันกับเพลงใหม่นะคะวิดีโอคอลคนในจอเล่นเป็นนางเอกกันทุกคนเลย ใช่ไหมอ่า
ค่ะก็ฝากช่องตู้ซ่อนหมีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กดไลค์กับทุกคอนเทนต์เลยนะคะ ช่องนี้นะคะก็มีคอนเทนต์หลากหลายมากมายนะคะทุกสไตล์เลย
ใช่ แล้วก็สนุกสนานมาก ๆ นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
One two three
อยากชวนเธอไปดูหนังเจอตัวจริงกันสักครั้ง
จะจะว่างบ้างหรือยัง รู้ไหมว่าฉันก็ยังรอ
อยากจะแตะตัวคนนั้นคนในจอเล็กๆ
ประมาณนี้ค่ะ มีท่าเต้นด้วยนะคะ
นี่ขอพูดเรื่องหนึ่งได้ไหมเมื่อวานหนูดู เอ็ม วี น้อง แล้วหนูบอกหนูยังพูดกับบีบีวงเขาเปลี่ยนคนหรอทำไมคนนี้สวยขึ้นมาก
เออจริงปะจริง
ใช้หน้าบอกเขาไปว่าเราได้กี่คะแนน
ว้ายก็ไม่อยากจะโม้แต่ฉันได้ ห้า คะแนน ถ้าอยากรู้ก็ไปดูย้อนหลังเอาสิ
เธอได้กี่คะแนน
หนูได้กี่คะแนนเหรอคะ ได้สามเหรอคะ